คือวันนั้นน่ะ staff ที่โรงพยาบาลเขา
ครับๆครับ
ขาดคนเขาก็เลยมาให้หนูอะ
ครับ
หนูเป็นนักดนตรีนะคะ นักดนตรีไทย
ครับผม
เขาก็เลยให้หนูอะ บอกว่า เอ้ยตะหวาน you ขึ้นไป standby ชั้นหกได้ไหม ชั้นหกเนี่ยก็คือที่โรงพยาบาลเป็นฟลอร์ของชั้น
อืม
วี ไอ พี ทั้งหมด คนก็จะพลุกพล่านมีแขกมาเยี่ยมมีอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นนะพี่ดวงคนมันจะเจอ
ครับ
มันเงียบมาก ทั้งๆที่แบบหนูหนูดูในเช็คในในในตารางอะค่ะ
ครับ
เฮ้ยคนก็เต็มห้องก็เต็มนี่ทำไมคนมันเงียบจังวังเวงจังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูก็นั่งสักพักหนึ่งเจ้านายก็โทรขึ้นมาบอกว่าเอ้ยตะหวาน เออ you ทำโอทีได้ไหมหนึ่งชั่วโมงก็คือ
ครับ ครับ
ทำถึงสี่ทุ่มตอนนั้นอะกำลังจะสามทุ่มหนูก็บอกเออโอเคได้ไม่มีปัญหา หนูก็นั่ง ทีนี้ที่คูเวตอะค่ะเขาจะมีการละหมาด
ครับ อืม
อ่า เป็นประเทศมุสลิมใช่ไหมคะเขาจะมีละหมาด
ครับ ครับ
แล้วละหมาดครั้งสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ประมาณสองทุ่มครึ่ง
อืม
ก็คือละหมาดเขาจะเปลี่ยนไปทุกวันนะคะแต่วันนั้นน่าจะอยู่สองทุ่มครึ่ง
ครับ ครับ
เออหนูจะอธิบายก่อนที่หนูอยู่อ่ะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ
อือ ๆๆๆ ครับ
เป็นเคาน์เตอร์ ตรงข้างหน้าหนูเป็นลิฟต์ซ้ายมือของหนูเนี่ยเป็นทางเดิน
อืม
ถัดจากทางเดินเนี่ยคือเป็นโถงให้คนนั่งแบบนั่งคุยกันนั่งรอเป็น waiting area อย่างเงี้ยค่ะนั่งเฉยๆหนูหนูที่ยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยหนูก็จะมองถ้าคือถ้าหันซ้ายมือเนี่ยหนูจะเห็นตรงที่เขานั่งพักกัน
ครับๆ ครับ อืม
แล้วตอนนั้นก็คือไม่มีคนก็เงียบๆหนูก็หันไปทางซ้ายมือหนูเห็นผู้ชายคนนึงใส่ชุดโต๊ะสีขาวอะค่ะกำลังทำท่าละหมาดหนูก็เลยคิดว่าเอ๊ะเขาต้องไม่มีผ้าละหมาดแน่เลยเพราะตรงนั้นเนี่ยก็คือถ้าผู้ชายจะละหมาดเนี่ยเราจะให้ลงไปข้างล่างไปละหมาดข้างนอกแต่บางทีเนี่ยเราอะลุ่มอล่วยให้ให้เขาสามารถละหมาดตรงนั้นได้ตรง
โอ้ อืม
waiting area ได้
อ๋อ โอเค ๆ
ใช่ค่ะจากหนูถึงตรง waiting area เนี่ย
เออ
ไม่กี่ก้าวค่ะ
ครับ ๆ
พอหนูเห็นปุ๊บเขาทำท่าจะละหมาดใช่ไหมคะหนูก็คิดว่าเขาต้องไม่มีผ้าปูหนูก็เลยหันขวามือไปหยิบผ้าปูแล้วก็เดินออกไปให้เขาพอเดินไปให้เขาปุ๊บไม่มีใครเลยค่ะพี่ก๊อฟ
ครับ อืม แค่หันแวบเดียวนะ
ใช่ค่ะเขาหายไปแล้ว
ไม่มีทางไหนที่เขาจะเดินได้รวดเร็ว คือแบบว่า ก็เป็นช่องตรงนี้ ลงตรงนี้ ไม่มีใช่ไหม?
ไม่มีค่ะเพราะตรงนั้นอะตรง waiting area มีประตูเดียวคือต้องผ่านหนูไป
<laughs>
พี่หนูเห็นเป็นคนจริงๆเลยเป็นผู้ชาย
เห็นหน้าไหม?
ผมรองทรงหนูเห็นด้านข้างค่ะหนูก็เลยเดินกลับมาที่เคาน์เตอร์แล้วก็โทรไปบอกเจ้านายบอกเจ้านายฉันรู้สึกปวดท้อง
<chuckles>
ฉันขอไม่ทำโอทีนะ <laughs> หนูก็กลับบ้านเลย
<laughs> เออ เป็นพี่ก็ลากลับเหมือนกันน่ะ
ใช่พี่